ดีจ้าทุกคนอยู่กับช่อง TU Ta วันนี้มากับกิจกรรมของเกม Zenless Zone Zero ฉากที่ หนึ่ง มุมกล้องที่ หนึ่ง นะทุกคน บอกเล่าเรื่องราวของ New Eridu ผ่านเลนส์กล้องในมือของคุณกันเถอะ แสงไฟพร้อม นักแสดงพร้อม เตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง action กิจกรรมนี้ก็คือง่ายมากทุกคน <laughs> เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักพักผ่อนหย่อนใจเนาะกิจกรรมก็จะเริ่มด้วยการที่เราได้มาเจอกับคุณโคนี่ ซึ่งคุณโคนี่เนี่ยเป็นผู้กำกับนะทุกคนเขาก็ได้เล่าว่าเขากำลังที่จะมีหนังเรื่องใหม่ โดยที่เขาอ่ะอยากได้นักแสดงเป็นคนทั่วไป แล้วก็ฉากเนี่ยเป็นฉากใน New Eridu แล้วก็กำลังหาผู้ช่วยผู้กำกับ ซึ่งจะมาหานักแสดงแล้วก็หาฉากไปกับเขานั่นเอง แล้วมันจะเป็นใครที่ไหนได้อีกล่ะถ้าไม่ใช่เรานะทุกคน ได้รับบทเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนั่นเองนะครับรอบนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อฝีมือเราด้วยนะ เพราะว่าเราเป็นผู้จัดการร้านวิดีโอแสดงว่าดูหนังบ่อยรู้จักมุมกล้องรู้จักการเลือกนักแสดงเขาก็เลยไว้ใจให้เราเป็นคนไปจัดการนั่นเองนะทุกคน แล้วเขาก็จะมาเล่าเรื่องย่อว่าไอ้หนังที่เขากำลังจะทำเนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะทุกคน เริ่มที่กลุ่มไวรัสจาก Outer Ring ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พวกเขาแต่งตัวเรียบร้อยหน้าเนื้อใจเสือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้นำคนนั้น นิ้วของเขาเคาะโต๊ะไม้ นี่คือแผนของเขาปล้นร้านเครื่องประดับที่อยู่ตรงข้ามร้านกาแฟตอนหลังมื้อเที่ยง อือหือหน้า quest ก็จะขึ้นมานะว่าให้เราไปทำอะไรนะทุกคน คัดเลือกนักแสดงอันธพาลในชุดทางการ กลายเป็นคุณไลคอนเฉยเลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยว quest อะจะพาเราไปเองนะ ไม่ต้องกังวลนะทุกคน พร้อมกับให้ใช้ฟิลเตอร์อะไรในภาพนั้นจะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะคือบอกหมดเลยนี่ คุณลิงคอนก็คือออกมาทำธุระอยู่ดีๆ ก็ได้มาเป็นนักแสดงให้เราเฉยเลยนะ เขาก็จะถามเลยว่าเออมีธุระมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ คุณพ็อกซี่เออ เราก็จะขอให้เขาช่วยถ่ายภาพให้ แล้วพอดีว่าเขาอ่ะออกมาทำงานกับคอลินพอดี ถ้าอยากให้ช่วยเนี่ยก็น่าจะได้ เราก็นี่เลยเริ่มถ่ายภาพตามอันนี้เลยนะ นี่ ตรงมุมตรงมุมซ้ายบนนะทุกคนเขาก็จะคอยเขียนไว้แหละว่าเขาต้องการอะไรบ้าง เราก็แค่ทำตาม แค่นั้นเลย ง่ายๆ กิจกรรมง่ายๆ ชิลๆได้มาเจอกับตัวละคร Playable ทั้งหลายนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กลับไปหาคุณคนนี่นะ เขาแบบไม่รู้เลยว่าเรียกว่าชมหรือว่าอะไรกันแน่นะ บอกว่าคุณไลคอนก็คือดูเป็นผู้ร้าย <laughs> ได้นักแสดงแล้ว เสร็จแล้วก็ไปหาฉากฉากเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นร้านเครื่องประดับผู้โชคร้าย เจ้าของร้านชนะสงสาร แต่ความงามอันแวววาวไม่อาจปกปิดได้ เขาก็จะบอกว่าให้ไปถ่ายที่ไหนนะ นี่ทุกคนเขาระบุด้วยนะว่าต้องถ่ายรูปโคมไฟร้านค้าสามดวง เราก็แค่ไปตามแผนที่ แล้วก็แชะรูปมาให้คุณโคนี่เท่านั้นเอง ง่ายๆเนาะทุกคน แล้วมันจะมีทั้งหมดสามฉากนะ แล้วก็นอกจากถ่ายเนื้อเรื่องหลักแล้ว เขายังอยากจะให้เราช่วยถ่ายรูปบางมุมของเมืองไว้มาเป็น insert ในภาพยนตร์ของเขาด้วยนั่นเองนะ วันแรกก็คือให้เราไปถ่ายจักรยานที่อยู่ข้างทางหรือรูปภาพเก่าๆในตอกในซอยนะทุกคนเราก็แค่ไปถ่ายรูปจักรยานมาให้เขานี่ถ่ายยานพาหนะสองล้อ เจออะไรก็ถ่ายมาให้หมดนะทุกคน เราก็จะได้รับฟิล์มแรงบันดาลใจมาด้วย เสร็จแล้วก็เอามาแลกรับรางวัลนั่นเอง อันนี้ก็คือจบกิจกรรมวันที่หนึ่งแล้วก็ไปต่อกันที่กิจกรรมวันที่สองนะทุกคน คุณโคนี่ก็จะมาเล่าฉากที่สองให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้น การปล้นทรัพย์ของกลุ่มโจรเป็นไปอย่างไม่ราบรื่น จนพวกเขาเริ่มที่จะสงสัยว่ามีหนอนบ่อนไส้อยู่ในหมู่พวกเขา ซึ่งพวกเขาก็เดาถูกแล้ว สายลับของกองรักษาความมั่นคงคนนี้ ทั้งอันตรายและมีเสน่ห์ มีเสน่ห์เสียจนพวกเขาลืมที่จะลังเล ภายใต้การไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง กลุ่มโจรได้หลบหนีมาจนถึงหน้าฮอลโลขนาดใหญ่ การปล้นกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤต และภารกิจของสายลับก็มาถึงจุดที่เสี่ยงต่อการถูกเปิดเผย พวกเขาเผชิญหน้ากันที่หน้าฮอลโล ภายใต้แสงอาทิตย์อัสดงพร้อมกับความโกรธที่ถูกทรยศ รู้เลยทุกคน คือพูดมาถึงตรงเนี้ยต้องรู้แล้วนะว่าใครที่จะได้รับเลือกเป็นนักแสดง อันนี้คือล็อกมงมากว่าจะต้องเป็นคุณเจนแน่ๆ <laughs> คุณเจนก็จะแบบเออสวัสดีนะผู้จัดการร้าน นายมาหาฉันโดยเฉพาะเลยเหรอ ตั้งใจหรือว่าพบกันโดยบังเอิญล่ะจ้า แล้วก็จะขอเขาถ่ายรูปนั่นเองนะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาฉากเมื่อแสงสนธยาตกสู่ฮอลโลนะทุกคน มันก็มีอยู่ที่เดียวแหละคืออะไรนะเอาโพสต์วะเออ นี่เลย แล้วก็ถ่ายกลับไปให้ แค่นี้เองทุกคน แล้วก็วันนี้ฟิล์มอ่า insert ที่เขาอยากจะได้ก็จะเป็นป้ายร้านในลูมิน่าสแควร์นะทุกคน อันนี้ก็คือยกกล้องถ่ายแบบพึบพับพึบพับเลยนะ ร้านอะไรก็ได้ที่อยู่ในลูมิน่าถ่ายได้หมดเลย ถ่ายมารัวๆ เอาไป insert ภาพ แล้วก็ ถึงวันสุดท้ายแล้วทุกคน คุณโคนี่ก็จะมาเล่าฉากจบ ให้เราฟัง เรื่องราวกำลังจะจบลง แต่ความขัดแย้งได้มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว เจ้าหน้าที่ความมั่นคงที่เป็นสายลับกำลังตกอยู่ในอันตรายท่ามกลางความสงสัยของทุกคน แต่มีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งที่ยังเชื่อมั่นในความภักดีของเธอ ท่ามกลางการเผชิญหน้ากันของเหล่าคนร้าย กระสุนจึงได้พุ่งเข้ามาหากันและกัน เพื่อนรักจอมปลอมแต่จริงใจ ล้มลงในอ้อมแขนของตัวเองด้วยเลือดที่ไหลนอง เจ้าหน้าที่ความมั่นคง ได้สารภาพความจริงกับเขาคนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ภาพยนตร์ได้ปิดฉากลงในสถานที่ที่พบกันที่ซึ่งทั้งสองคนต่างก็คุ้นเคยดี โอ้คุณโคนี่นี่ คนเขียนบทหรือเปล่าทุกคนเนื้อเรื่องคุ้นๆเนาะคัดเลือกนักแสดงเพื่อนรักก็คือเขาให้เราเซลฟี่ตัวเองนะทุกคน <laughs> เอ็นดูมากอะไรครับเนี่ยเรากลายเป็นเพื่อนรักของคุณสายลับเฉยเลยเราให้โพสให้ชูสองนิ้วคือเราอะไม่ชอบชูสองนิ้วของเจ้าไวส์ที่สุดแล้วมันแบบทำไมต้องยิ้มแย่ๆคือพี่ไวส์เขาเป็นแบบผู้ชาย introvert อะเนาะอาจจะถ่ายรูปไม่เก่งเท่าน้องเบลแต่ก็แบบอย่าแกล้งได้ป้า แล้วก็เราก็ไปถ่ายฉากที่คุ้นเคยเนาะทำไมสถานที่จุดเริ่มต้นมันต้องกลายเป็นร้านเราด้วยนะทุกคน <laughs> ออกให้ถ่ายป้ายบอกทาง ตอนนี้ก็คือเราได้ทั้งนักแสดงหลักฉากแล้วก็อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ยังอยากหาแรงบันดาลใจต่อไปนะทุกคนซึ่งก็คือให้เราไปตามหาถ่ายรูป insert นั่นแหละแล้ว insert รอบนี้บอกเลยยากมากเขาให้ไปถ่ายนกที่ Scott Outpost แก ฉันเพิ่งรู้ว่ามีนกอยู่ที่ Scott Outpost ด้วย <laughs> หาน้องนกแต่ละตัวคือยากมากคือต้องใช้วิธีเดินเข้าไปแล้วให้ตัว กล้องอ่ะเด้งขึ้นมาว่าพบเป้าหมายในพื้นที่แล้วอ่ะถึงกดถ่ายได้ก็ตามถ่ายนะทุกคนเอาตัวไถไปตามกำแพงให้น้องกล้องเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเองว่าเออตรงนี้ถ่ายได้อะไรแบบนี้แล้วก็จะมีที่หนึ่งที่ฉันรู้สึกว่า what ตรงนั้นมีนกด้วยเหรอ <laughs> นั่นก็คือตรงนี้เลยทุกคนลานเฮลิคอปเตอร์หานานมากว่านกอยู่ไหนกล้องมันก็เด้งบอกว่าเออถ่ายได้ตรงนี้มีถ่ายสิถ่ายฉันก็แบบอ่าอ่ามันมีก็มีมีก็ได้ไปนั่งซูมดูทีหลังถึงเห็นนะว่าอ๋อ นางซ่อนอยู่ตรงนี้ก็เป็นว่าจบแล้วกับสามฉากใหญ่ๆนะทุกคนแต่ว่ายังเหลือพวกภาพ insert ที่คุณโคนี่เขาอยากได้ก็เดี๋ยวมาตามเก็บวันหลังกันนะทุกคนวันนี้ก็มีแค่นี้แหละกิจกรรมง่ายๆสั้นๆอย่าลืมไปเล่นกันนะเหลือเวลากิจกรรมอีกเจ็ดวันนะทุกคนกิจกรรมที่แจกง่ายเล่นง่ายแบบนี้ก็อย่าลืมไปทำกันนะจ๊ะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าแพทหน้า เขามีใครบ้างเอออย่าลืมนะ เดี๋ยวไม่มีเพชรไปอัญเชิญคนสวยมาอยู่ใน ไอ ดี นะจ๊ะไปแล้ววันนี้บ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย